สวัสดีครับ ผมคิ้วเข้มเจออีกแล้วเพื่อนๆ ร้านเด็ดพระประแดง เบอร์เกอร์เครื่องจัดเต็มแบบนี้แค่1แบงค์เขียว ขายแค่วันพุธกับเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ตอนเด็กๆไม่มีเงินอยากกินก็เลยพอโตมาก็เลยอยากทำของถูกที่ว่าทุกคนซื้อได้กินได้ก็เลยคิดทำแฮมเบอร์เกอร์ 20 บาทขึ้นมาไก่แฮมชีสเราเพิ่มแค่ 5 บาท
จุดเด่นร้านนี้ที่ผมชอบก็คือ เขาใช้วัตถุดิบดีเยี่ยมสะอาด แต่ละอันคือดูก็รู้ว่าเขาใช้ของดี ขนมปังมีความนุ่มใช้ได้ ด้วยราคาเท่านี้ เดี๋ยวเนี้ยเศรษฐกิจแบบเนี้ยผมว่าหายากครับ นอกจากเบอร์เกอร์แล้วเขาก็ยังมีฮอทดอกด้วยนะเครื่องจัดเต็มไม่แพ้กัน ส่วนเรื่องรสชาติถือว่าโอเคเลยไม่ผิดหวังที่มากิน อยากให้เพื่อนๆได้ไปลองเลยครับร้านนี้
ร้านแฮมเบอร์เกอร์หน้าโรงเรียนครับ ธรรมดา 20 บาท พิเศษทุกอย่าง 35 รบกวนถ้าอยากจะกินมาที่ร้านได้เลยครับ เย็นวันพุธหน้าร้านต้มเลือดหมู แล้วก็เสาร์อาทิตย์ตอนเช้า
เรื่องเวลาเปิดปิด วันพุธตอนนั้นผมไปถ่ายประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นเขาจะขายจนกว่าของจะหมด ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเห็นว่า 9 โมงก็หมดแล้วนะ เขาจะขายอยู่ที่ตลาดพระประแดงหน้าซอยกรุงศรีตรงหน้าร้านต้มเลือดหมูฝากกดติดตามคิ้วเข้มกดไลค์กดแชร์กด save ให้ด้วยนะครับ